ได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับคนที่จะได้เงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 2 นั่นก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป คุณจะได้เงิน 10,000 บาทก่อนวันตรุษจีน ก็คือก่อนวันที่ 29 มกราคม 68 นะครับภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนัดแรก ซึ่งมีนายกแพทองธารเป็นประธานในวันนี้ 19 พฤศจิกายน 67 ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยออกมาแถลงรายละเอียดนะครับว่าที่ประชุมเห็นชอบในหลักการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 2 ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุโดยมีเงื่อนไขก็คือต้องเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะครับกับแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการขีดเส้นตายการลงทะเบียนเอาไว้ต้องลงภายในวันที่ 15 กันยายน 67 ที่ผ่านมาแล้วครับรวมถึงได้รับการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทที่มีการยื่นแบบภาษีไปในปี 66 แล้วก็มีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทณวันที่ 31 มีนาคม 67 นะครับถามว่ากลุ่มนี้มีมากน้อยขนาดไหนรัฐมนตรีคลังบอกว่าจะมีประมาณ 3 ล้านกว่าคนแต่ไม่เกิน 4 ล้านคนนะครับดังนั้นงบประมาณที่ใช้ก็จะไม่เกิน 40,000 ล้านบาทซึ่งรัฐมนตรีคลังยืนยันจะรีบดำเนินการทันทีครับแล้วกลุ่มนี้ก็ถือได้ว่าเป็นกลุ่มเปราะบางเช่นเดียวกันจึงต้องรีบดำเนินการและคาดว่าจะสามารถจ่ายได้ก่อนเทศกาลตรุษจีนก็คือก่อนวันที่ 29 มกราคม 68 แล้วรูปแบบของการจ่ายเงินนั้นก็จะเป็นรูปแบบของการจ่ายเงินสดนะครับนั่นก็คือต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนด้วยนะครับทีนี้ถัดมาครับสำหรับผู้สูงอายุคนไหนอายุเกิน 60 ปีแต่ยังไม่ได้มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเดี๋ยวท่านก็ต้องรอทางรัฐบาลประกาศนะครับว่าท่านจะสามารถลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้เมื่อไหร่ซึ่งเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนต่อไปเร็วๆนี้นะครับส่วนในระยะต่อไปก็คือเฟสที่ 3 ก็คือกลุ่มคนที่เหลือที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วคาดว่าจะจ่ายเงินให้ได้ช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 68 นะครับก็จะสอดคล้องพอดีครับที่ระบบน่าจะสามารถจัดทำเสร็จเรียบร้อยช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 68 ก็คือเมษายนถึงมิถุนายน 68 เพราะฉะนั้นค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเฟสที่ 3 คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วคุณจะได้เงิน 10,000 บาทในรูปแบบของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับนอกจากนี้ที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจยังเห็นชอบในหลักการเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนให้กับกลุ่มที่เป็นหนี้เสียมาไม่เกิน 1 ปีวงเงินรวมกันประมาณ 1.2 ถึง 1.3 ล้านล้านบาทซึ่งส่วนนี้จะมีการพักการจ่ายดอกเบี้ยให้ 3 ปีจะเป็นมาตรการที่ร่วมมือกันระหว่างสมาคมธนาคารไทยกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยแต่เรื่องของเงินต้นก็มีเงื่อนไขจะต้องลดการจ่ายเงินต้นด้วยแล้วก็ให้มีการขยายระยะเวลาในการจ่ายหนี้ออกไปให้ยาวขึ้นเพื่อให้ค่างวดเนี่ยมันถูกลงนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้ามาตรการแก้หนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแต่เรื่องของเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 2 ย้ำนะครับให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้รูปแบบของเงินสดด้วย โดยจะเป็นการโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเอาไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน และจะได้เงินก่อนเทศกาลตรุษจีน ก็คือก่อนวันที่ 29 มกราคม 68 ว่าแต่ว่ามีพี่ๆคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาท่านไหนบ้างนะครับ ที่อยู่ในเกณฑ์เงื่อนไขเข้าข่ายในเฟสที่ 2 ได้เงิน 10,000 บาทบ้าง บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ